จ่ายค่าไฟช้ากี่เดือนถึงจะโดนตัดไฟนะครับสำหรับใครที่สงสัยเรื่องนี้อยู่คลิปนี้มีคำตอบ ตามปกติแล้วบ้านไหนที่ใช้ไฟฟ้าและมีค้างค่าไฟเกิน สอง รอบบิลนะครับตัวอย่างเช่น รอบบิลแรกค้างค่าไฟ สิบห้า วัน รอบบิลที่ สอง ค้างค่าไฟอีก สิบห้า วัน รวมเป็น สามสิบ วัน แบบนี้จะโดนตัดไฟแน่นอน แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยช่วยเหลือประชาชนนะครับสำหรับบ้านไหนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย บาทต่อเดือนนะครับจะได้รับการขยายเวลาเป็นไม่เกิน สาม เดือนนะครับผมถึงจะโดนตัดไฟก็ง่ายๆ ถ้าบ้านไหนค้างค่าไฟเกิน สาม รอบบิลก็คือ สี่สิบห้า วันนะครับผมแต่ต้องเข้าเงื่อนไขนะครับก็คือ หนึ่ง บ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยต้องใช้ไฟไม่เกิน สามร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็ สอง ต้องแจ้งความจำนงขอใช้สิทธิ์กับการไฟฟ้าประจำท้องถิ่นด้วยนะครับข้อมูลนี้อัปเดตเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เอง อย่าลืมชำระค่าไฟฟ้าให้ตรงตามกำหนดนะครับ บ้านจะได้มีไฟใช้ อีกอย่างป้องกันค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่คาดไม่ถึงนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราโดนยกหม้อเนี่ย เราจะโดนค่าปรับถึง สอง เดือน แบบนี้ระวังไว้หน่อยนะครับ ชอบคอนเทนต์นี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
ก้าวหน้าบ้านวัสดุ